คุณผู้ชมครับตอนนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ตำบล ไผ่จำศีลอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองทำไมผมมาที่นี่ครับเพราะว่ากระแสเรื่องของมะนาวในตอนนี้มีราคาแพงเห็นเกษตรกรหลายคนก็บอกว่าตอนนี้มะนาวขาดตลาดคนที่เป็นผู้ซื้อเองก็บอกว่าโหตกใจกับราคาพอสมควรและกระแสตอนนี้ที่ท่านนายกรัฐมนตรีให้คำแนะนำว่า ประชาชนเองอาจจะมีการปลูกเพื่อที่จะใช้ในการรับประทานภายในบ้านเพราะว่าราคาแพงนั่นเองนะครับ
มะนาวแพงก็แพงมาทั้งชาติและโลก ก็หน้าแล้งไงวันนั้นไม่ดูอะไรหนังสือพิมพ์เขาลงมาอันหนึ่งอะใช่ไหม เออเขาเอามะนาวมาปลูกในกระถางไง นั่นแหละกินเองปลูกมะพร้าวกินเอง ในกระถางไปต่อไปนี้ไปปลูกคนละกระถางได้ไม่บ่นก็โธ่ช่วยตัวเองบ้างที่ เออมันจะไปคุมเขาได้ไงเขาลงทุนหน้าแล้งเขาก็หาโอกาสว่าเขาจะขึ้นราคามะนาวไงเพราะมันปลูกยากแล้วปลูกกินเองก็ก็จบแล้ว
วันนี้เรามากันที่เป็นศูนย์ของการแนะนำเรื่องของการปลูกมะนาวกันกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านเกษตรกรการปลูกมะนาวกับพี่วโรชาจันทโชติตอนนี้อยู่ด้านในแล้วนะฮะเดี๋ยวพี่เขาไว้เดี๋ยวไปคุยว่าเรื่องราวทั้งหมดการปลูกมะนาวจะเป็นยังไงหลายกระแสที่มีการเข้าใจผิดเป็นยังไงตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับพี่วโรชาครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับฮะ
ตอนนี้กระแสเรื่องของมะนาวเยอะมาก
ฮะครับ
ก็เลยอยากจะมาขอความรู้
ครับ ฮะ
ที่แท้จริงวิธีการปลูกจริงๆเป็นยังไงตอนนี้อยากจะถามเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยตลาดมะนาว
จริง
ในประเทศไทยของเราเนี่ยช่วงไหนมากช่วงไหนน้อยยังไงครับ
ๆนะช่วงมากก็คือว่าเนี่ยจะหลังเนี้ยนะหน้าฝนเข้าแล้ว
ช่วงหน้าฝนจะเริ่ม
จะเริ่มนะ จะเริ่มมันเริ่มก่อนหน้านี้แล้วแต่ช่วงก่อนหน้าฝนเนี่ยมะนาวจะขาดขาดตลาดโดยสิ้นเชิงนะก็มีปัญหามาตลอดเห็นไหมอ่ากุมภาเริ่มกระเตื้องแล้วนะ
ครับ ครับ
มีราคากุมภามีนาเมษา เดือนนี้น่าจะไปอีกยาว
ครับ
นะพฤษภามิถุนานะสิ่งที่คาดหวังเพราะว่าผมก็เหมือนช่ำชองในวงการมะนาวอ่ะ มะนาวต้องดูนิดอันไหนตลาดต้องการ
ครับ
อันไหนตลาดไม่ต้องการนะ และเหตุผลที่มะนาวแพงผมก็คาดว่าอีกอะนะ ที่คนไปปลูกมะนาวในรองอะในวงบ่อท่อ
อืมคือก็
ผลผลิตมันน้อยนะ
จากไปศึกษาข้อมูลมาเห็นแล้วก็ผลิต
ใช่ใช่ฮะ นะ
ทำตามแต่ว่าอาจจะเข้าใจผิดจริงๆแล้วที่จังหวัดอ่างทองเองเนี่ย
ใช่ฮะ ฮะ ฮะ
มีมีพันธุ์อะไรที่เราใช้ปลูกแล้วก็ให้ผลผลิตพอสมควรนะครับ
อ่าดั้งเดิมผมสี่ปีมาแล้วแป้นวิเศษดั้งเดิม
ครับ
นะแป้นวิเศษแล้วผมใช้คำว่าพัฒนาสายพันธุ์จนมาเป็นแป้นวโรชา
เป็น คือจริงๆอ่าแป้นอ่าเป็นพันธุ์วิเศษเนี่ยเป็นพันธุ์พื้นพื้นเมืองอะพื้นถิ่นเนี่ย
นะ อ่ะที่นี่เลยฮะท้องถิ่นเกิดจากที่นี่เลยจังหวัดอ่างทองอำเภอวิเศษเลยตั้งชื่อให้แป้นวิเศษนะฮะ
อ๋อ จุดเด่นของพันธุ์นี้คือไงครับ
อ่าสามเดือนมีน้ำแล้วในขณะมะนาวคนอื่นต้องรอสี่เดือนสิบวัน
ครับ
นะถึงจะบริโภคได้มันเหมือนมะม่วงอ่ะถ้าต้องรอแก่จัดมันถึงจะมันถ้าไม่แก่จัดมันก็จะเปรี้ยว
ครับ อืม
ของเราทั้งเปรี้ยวทั้งมันรสชาติยังเป็นมะนาวใช้ได้แล้วมันอย่างที่ผมเกริ่นมาหลายสื่อแล้วก็คือว่าเราเป็นมะนาวชิงตลาด
ครับ
มันดกเยอะมากแล้วก็เด็ดขายซะไอ้ส่วนลูกที่เหลือก็จะโตขึ้นเพราะว่าอาหารมันเยอะ
ครับ
ใช่ไหมเท่านั้นเองหลักๆแล้วมะนาวของเราเน้นอินทรีย์นะเปลือกบางน้ำเยอะผลผลิตเยอะอย่างที่เห็นนะฮะ
ครับผมก็มีมีพันธุ์วิเศษแล้วก็มีการเป็นพัฒนาพันธุ์
ครับ นะ แป้นเป็นแป้นวโรชานะครับพัฒนาสายพันธุ์นะ
แป้นวโรชาอยาก ที่นี่ตัวตัวนี้คือพันธุ์
วโรชาเลย
วโรชานี่นี่คือมีการพัฒนาเรียบร้อยแล้ว
ครับ อ่ะ และกิ่งของเราจะกิ่งเล็กๆนะเราจะพัฒนาสายพันธุ์ของเราโดยการตอนเท่านั้นเพราะเราพยายามจะรักษาสายพันธุ์มะนาวที่ว่าถ้าการตอนหรืออะไรพวกนี้มันจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะสายเลือดร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม
นะ
นี่คือ ถ้าเป็นคือเหมือนตัวอย่างตอนนี้อาจจะเข้าใจผิดว่าเนี่ยปลูกแบบนี้ก็คงจะได้
ใช่อ้าวแล้วลองดูอีกทีนะครับ เหตุผลนะอันนี้ลองตันนะครับอันนี้ทำไมมะหนุนนะมันเป็นเรื่องหนีน้ำมะนาวอ่ะให้มะนาวอยู่ไว้กินไว้ใช้นะจำไว้ฮะโอ่งผมก็มีตอไม้ก็มี
อ๋อ ครับ
กระถางปูนก็มีก็เหมือนคุณไปประยุกต์เองบนดาดฟ้าคุณจะเอาไอ้นี่ขึ้นไปหรออันนั้นเป็นเรื่องไว้กินไว้ใช้นะแต่ถ้าทำธุรกิจต้องลงดินเท่านั้นนะครับ
ครับ ครับผมแล้ว
ครับ
ที่นี่มีตัวอย่างให้ดูไหมครับว่าถ้าปลูกจริงๆแล้วอยู่ตรงไหนครับ
อ๋อได้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเชิญไปดูเลยด้านในครับเดี๋ยวเชิญเลย
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพื้นที่จริงๆจะเป็นยังไงกันครับ
ครับ นะ ครับครับครับ
มาแอบแอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมา
เอาละครับผู้ชมครับเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูพื้นที่ของการปลูกว่าวิธีการปลูกเป็นยังไง และก็แต่ละพันธุ์ลักษณะเป็นยังไงกันบ้างครับพี่โรชาครับเรื่องของการปลูกจริงๆเนี่ยวิธีการที่ถูกต้องมันเป็นยังไงครับ
นะ วิธีการที่ปลูกต้องของเรื่องมะนาวเนี่ยมันโดยหลักการธรรมชาติมันก็ต้องเอ็นอิงเข้ากับธรรมชาตินะฮะตอนนี้ผมว่าเกษตรกรบางคนหลงประเด็น
ครับ ครับ
หลงประเด็นในที่นี้ต้องจำไว้นะฮะบ้านผมอยู่อ่างทองนะฮะเขตเขาเรียกสภาพแวดล้อมมันเป็นที่ราบลุ่มเหมือนกับอยุธยานะฮะน้ำท่วมทุกปี
ครับ
คำว่าน้ำท่วมทุกปีในที่นี้ก็คือน้ำมาก็ท่วมน้ำไม่มาก็ท่วม
ท่วม
เพราะมันเป็นที่ราบลุ่ม
ครับ
อ่าผมบอกได้เลยหลังจากปีห้าสี่เท่านั้นนะฮะเป็นเรื่องเกิดมะนาวในวงบ่อท่อนะฮะ
อืม
แล้วคราวนี้การไฟเฝของมะนาวในวงบ่อท่อนั้นคือจุดจบไม่มีนะ
อืม
เราปลูกก่อนเราก็จะรู้ปัญหาก่อน
ครับ
ไอ้ครั้งแรกเลยแน่นอนดกดี
ครับ
นะเพราะว่าอะไรมันมีธาตุอาหารใหม่ๆอยู่ในวงบ่อท่อใช่ไหมฮะต้นก็ยังเล็กอยู่อะไรอยู่ถามว่าตอนนี้อ่าผมบอกไปสามปีที่แล้วอันนั้นเป็นเรื่องมะนาวคดมาใส่ในวงบ่อท่อเพื่อหนีน้ำท่วมเพื่อเขาเรียกอะไรไม่ให้มะนาวตายแล้วมีไว้กินไว้ใช้แต่ถามว่าตามหลักความเป็นจริงแล้วมัน
ครับ
มะนาวเนี่ยทรงพุ่มมันต้อง หกเจ็ด เมตรนะ
ครับเหมือนเหมือนอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่ฮะอันนี้เป็นมะนาวที่ว่าอยู่ในช่วงระหว่างยังไม่ถึงปีดีนะครับ
ครับ
นะฮะเห็นไหมปลูกในดิน มันจะมีข้อแตกต่างกับปลูกในวงบ่อท่อ
อ่ะเดี๋ยวไปเดินไปดูว่าตรงนี้เป็นยังไง
นะเดินมา ดูได้เลยฮะนะในวงบ่อท่อนะ
นี่คือ
ในวงบ่อท่อนี่มะนาวรุ่นเดียวกันทำไมมันมีความแตกต่างกันนะ
ครับ
เห็นไหมเพราะว่าหนึ่ง อาหารไม่พอ
ครับ
คุณก็ต้องเข้าใจว่ามะนาวทางสวนเราเนี่ยเป็นระบบรากตอน
ครับ
มันหากินหน้าดินนะครับมันไม่ใช่ระบบรากแก้วอย่างลึกลงไปแล้วถามว่าการเอารองไปไว้เนี่ยมันเหมือนเราไปวัดความดันน่ะมันอึดอัด
อืม อืม
รากมันจะหากินแล้วคุณไปบล็อกเขาไว้แล้วเขาจะกินจากไหนอ่ะ
ครับ คือปัญหาเดิมเนี่ยคือเราแค่หนีน้ำท่วม
ใช่แล้วตอนนี้ไปตีโจทย์กันผิดหมดว่าเขาเรียกอะไรทำให้ออกนอกฤดูอะไรเงี้ยคุณก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าอ่ะฮะเป็นหลักธรรมชาติของต้นไม้ใบไม้ใบปรุงอาหารสังเคราะห์แสงผมบอกไปเรื่อยนะฮะคุณต้องดูแลเขาให้เขาสมบูรณ์เหมือนขุนน่ะขุนแล้วคุณจะเอาออกเมื่อไหร่คุณก็โจมตีเอาฮอร์โมนเข้าไปช่วยปุ๋ยเรียกตาดอกก็เท่านั้นเองนะครับ
อืม
ไม่งั้นมะม่วงก็มาทิ้งใบกันหมดนะที่ทำลาดสารนะนี่เอาหลักความจริงเขาพูดนะฮะนะคุณจะเห็นนะอันนี้มันสมบูรณ์นะแต่ข้อเสียของตรงนี้จะมีวัชพืชนะฮะเห็นไหม
ครับ
วัชพืชอันนี้วัชพืชใช่มันแย่งกินอาหารแต่ถ้าเป็นเป็นในวงบ่อท่อมันก็จัดการง่ายแต่ถามว่าในวงบ่อท่อคุณอ่ะสองร้อย สามร้อยลูกต่อปีอ่ะถามว่ามันน่าทำไหมอ่ะมันจุดคุ้มทุนมันมีไหมวงบ่อท่อก็แพง
ครับ
แต่ถ้าในดินเราบอกแล้วมันไปหกเมตรมันไปของมันเรื่อยๆแต่ข้อพิสูจน์ของเราปลูกในดินแต่ไม่ใช้ดิน นะฮะ
อาอันนี้คือยังไง คน คนบอกว่าก็จะสงสัยก็อยู่ในดิน
อยู่ในดินแต่ไม่ใช้ดิน เราขุดดินขึ้นมาเป็นแอ่งท้องกระทะ
ครับ
นะฮะเหมือนกระทะฮะแล้วเราก็เอาเศษไม้ใบหญ้าใส่ไปก้นหลุมให้เต็มปากกระทะ
ถ้าขุดลงไปนี้ประมาณลึกเท่าไรยังไง
ฟุตเดียวพอ
อ๋อ ไม่ต้องลึก เพราะว่าอย่างที่พี่บอกคือ
มันหากินหน้าดิน
หน้าดิน
ใช่ฮะพอเอาเศษไม้ใบหญ้าใส่ไปนั่นน่ะคือซากพืชนะที่เราไปรองก้นหลุมวัสดุปลูกของเรานะที่ใส่เข้าไปแทนในหลุมมีแกบขี้เถ้าขุยมะพร้าวเศษไม้ใบหญ้าแต่ขาดไม่ได้คือธาตุอาหารอ่อนๆคือขี้งัว นะ
อืม แต่บางคนบอกว่าขี้วัวเนี่ยมันจะร้อน
อืมอันนั้นผมว่าผิดตั้งแต่แรกเริ่มเราต้องตีโจทย์ให้แตกนะวันนี้ขี้งัวร้อนก็คือหนึ่งถามว่ามันติดเชื้อรามาไหมไอ้ที่ใบร่วงอะไรเหลืองเนี่ยรากเน่าโคนเน่า
อืม ครับ
นะฮะอันเนี้ยปัจจัยแต่
หรือต้นพันธุ์
คราวนี้เลือกต้นพันธุ์แหละฮะว่าดูว่าเออพันธุ์ไหนที่มันออกอย่างสมมติเนี่ยหน้านี้มะนาวแพงถามว่ามันออกได้ไงในกระทั่งที่มันแพง
ครับ
ในขณะที่คนอื่นสายพันธุ์อื่นเขาเรียกอะไร เค้นแล้วเค้นอีกเพื่อจะให้ออกให้ได้
ต้องบำรุง ต้องอัดเข้าไป
ต้องออกให้ได้อะไรให้ได้ของเราไม่ฮะของเราขึ้นอยู่ว่ามันสมบูรณ์หรือยังหนึ่งไม่เกิดโรค
แต่นี่ ครับ
นะสองดูแล้วมันมันต้องดูด้วยฮะอย่างต้นเนี้ยเอาไว้ได้แค่ห้าร้อยลูก ถ้ามากกว่านั้นมันจะโหนกันพอโหนกันมันเหมือนว่ามันก็พานพะโลร่วงกันหมดเพราะอาหารไม่พอ
อืม
อันนี้มันมากจัดทรงพุ่มเท่านี้นะเราก็ต้องเอาไว้แค่ประมาณ สามสี่ร้อย ลูกอยู่ได้ทุกลูกมันเหมือนหม้อหุงข้าวเนี่ยหม้อหนึ่ง
ครับ
เรากินอยู่กันห้าคน วันนี้แขกมาเยี่ยมสองคน มันก็ต้องกระจายไปเจ็ดคนแล้วถูกไหมเพราะเจ็ดคนไอ้ห้าคนเดิมอยู่ก็หิวแล้วเนี่ยนะหลักการก็คืออาหารไม่พอมันแย่งกันอะไร
อืม
อะไรที่มันมากเกินไปเราต้องยอมเพื่อให้มันเหลือไว้นะอ่าอย่างของเราตรงนี้ฮะมะนาวยังไม่ถึงปี
ครับ
แต่เราบอกเกษตรกรแล้วอ่ะถ้าเป็นของในสวนเราเนี่ยขอสิบสี่เดือนนะ
สิบสี่ เดือนพอได้ต้นกล้าที่เตรียมอ่ะ
เขาเรียกอะไรมันใหญ่สมบูรณ์มาก กิ่งละห้าลูก ถ้ามันมีห้าร้อยกิ่งคูณเข้าไปนะ
อืม
มันเหมือนว่าถ้าโครงสร้างมันใหญ่แล้วการหาอาหารอะไรมันก็คล่องตัวอะไรคล่องตัวหมด อ่าอย่างคนโบราณว่าเลยอดเปรี้ยวไว้กินหวาน
ครับ เห็นพี่บอกว่าพอเอามาปลูกครั้งแรกเนี่ย พอมันเป็นกิ่งใช่ไหมฮะที่เพาะมา
ครับ
แล้วลูกมันออกเนี่ยบางทีเกษตรกรตกใจหุยออกแล้ว ลูกออกแล้ว
ฮะ
จริงๆนี้สามารถใช้ลูกนี้ได้เลยไหมครับ
มันใช้มันใช้ได้แต่ต้นมันจะแกน
อ่า นี่คือปัญหา
มัน น่าปัญหาเลยของเกษตรกรไทยที่ว่าคือพอเห็นมีลูกปุ๊บต้นเท่านี้ก็มีสองสามลูกห้าลูก
เห็นพี่บอกว่ามีมีชุดหนึ่งอะที่ตรงตรงที่บอกมี
มี มีฮะพอมีก็จะเอาไว้ดีใจแต่คำว่าดีใจในที่นี้ต้องเข้าต้องเข้าใจนิดพอมันมีต้นเล็ก อ่าแทนที่จะอาหารไปเลี้ยงโครงสร้างให้มันใหญ่
ครับ
มันก็ไปเลี้ยงลูกอะพอไปเลี้ยงลูกต้นมันก็แคะแกนมันก็ไปได้ยากแล้วมันเหมือนไม้แกนเลยนั่นเนี่ยอาเข้าสุภาษิตที่ว่าคนไทยว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานใจเย็นๆนิดนึงรอให้มันใหญ่แล้วคุณจะเอาห้าร้อยลูกพันลูกนะสิบสี่เดือนถ้าโดยสายพันธุ์ของเราแล้วมันออกกลางกิ่งกลางก้านอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะนะแต่ถ้ามะนาวคนอื่นมันจะออกแค่ปลาย
ครับ อ่า ส่วนมากเราจะเห็นพันธุ์หลายๆพันธุ์เนี่ยจะออกแค่ปลายปลายของ
นะ ใช่ฮะ นะ อ่ะเดี๋ยวไปด้านนี้ดีกว่าเห็นชัดๆนะฮะเห็นไหมฮะ ด้านนี้จะเห็นชัดมากเนี่ยฮะ ของเราจะออกเนี่ยช่องเนี่ยเนี่ยช่อหนึ่งเนี้ย โครงสร้างของเนี้ยยี่สิบลูกอันนี้ยี่สิบลูกอ่ะสองสองช่อนี้ก็สี่สิบลูกแล้ว
ครับ
เห็นไหมเนี่ยดูอะมะนาวที่ไหนออกกลางกิ่งกลางก้านอย่างนี้
อืม
เห็นไหมฮะ ไม่มี อันนั้นคือเขาเอาอาหารไปสะสมไว้อะ
ครับ
อย่างที่เราว่าของเรามันสมบูรณ์สมบูรณ์ในที่นี้คือยังไง ก็ในนั้นเรามีแกบขี้เถ้า ขุยมะพร้าวเศษไม้ใบหญ้านะฮะแล้วขี้งัว แต่ของเราบ้านเราจังหวัดอ่างทองนะครับผมอยู่อ่างทองอำเภอวิเศษชัยชาญบ้านเราเป็นแหล่งขี้นกกระทา
อืม
นะฮะสารอาหารเยอะมากนะเปรียบเทียบดูไข่ไก่สามฟองเท่ากับไข่นกกระทาหนึ่งฟอง อันนี้ก็เห็นเด่นชัดแล้วธาตุอาหารมันเยอะพอธาตุอาหารเยอะแล้วคุณก็ต้องรู้นิดขี้นกกระทาไม่ใช่เชียร์เชียร์ขี้นกกระทาบ้านเรานะขี้นกกระทามันกินสารอาหารดีๆพอมันกินสารอาหารดีๆปุ๊บมันก็เหลือกากมาดีๆ
ครับ
นะฮะ เขาเรียกอะไรลำไส้มันสั้น
อืม
นะแล้วข้อดีของขี้นกกระทาขี้เป็ดขี้ไก่สัตว์ปีก มันจะมีกำมะถันอยู่ในตัวมันก็จะต้านเรื่องโรคไอ้นี้ฮะแคนเกอร์ไปได้ระดับหนึ่ง
อืม
เหมือนเรากินกะเพราหรือกะเพราเนี่ยเวลาเราท้องอืดไม่ต้องไปกินยาแต่มันก็จะช่วยไประดับหนึ่งฮะนะมันจะต้านกัน
ครับ
นะแล้วถามว่า อินทรีย์กับเคมีแตกต่างกันยังไงโดยสิ้นเชิงครับ ถ้าคุณเน้นเคมี
ครับ
มันเหมือนไม้เรียวตีก้นอ่ะ
ครับตีปุ๊บมีแรงกระตุ้น
ฮะ ปุ๊บ เขียวปัดเลย
ครับ
จ้ะแล้วพอนั้นมันแป๊บเดียวมันก็ต้องใส่อีกอะ
ฤทธิ์ ฤทธิ์หาย
อ่าลิ้นหายก็ใส่ใหม่พอใส่ใหม่ต้องเพิ่มจำนวนใส่ใหม่เพิ่มจำนวนใส่ใหม่เพิ่มจำนวนดินก็กระด้างแล้ว
ครับ
เห็นไหมเปลืองตังค์ด้วย แต่ถ้าใส่อินทรีย์อย่างที่เราว่าขี้เป็ดขี้ไก่ขี้นกกระทา มันจะทำให้ดินดีวันดีคืนถูกตังค์ด้วย
อืม
นะถ้าเคมีไปแตะมากเปลือกมะนาวจะหนานะฮะลองไปดูได้ทุกสายพันธุ์แต่ถ้าเป็นอินทรีย์เปลือกจะบางนะนี่ใจจริงจากสวนวโรชาเลยครับ
อืม คือถ้าใส่เคมีเยอะ
นะ ฮะ
เปลือกก็จะหนา
จะหนาไอ้นั่นเราเร่งมันมากเราต้องการให้มันตอบโจทย์เร็วอะ
อืม
แต่เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่าถ้าเป็นเคมีโอเคมันจะร่วงมันเค็มนะจำไว้นะ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติ